สวัสดีค่ะ รายการเรียนบัญชีกับ cherry chulapat นะคะ วันนี้ออกนอกสถานที่หายกันไปนาน เราป่วยแหละ <laughs> ตาเราหายแล้วนะตอนนี้ อ่าโอเค เรามาคุยกันมีคำถามเข้ามาค่ะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่พัก เราจะสามารถนำค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่พักมาใช้ได้อย่างไรบ้างนะคะ มีดังนี้เลยก็คือว่าปกติเวลาเราไปเดินทางเพื่อไปเป็นเซลล์หรือว่าไปติดต่อเพื่อดูงานตามต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนี่ยนะคะ เราก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เรียกว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางและที่พักค่ะ เราควรที่จะต้องนำเอกสารหลักฐานอย่างเช่นใบกำกับภาษี บิลเงินสด รวมไปถึงใบที่ ร้านค้าจะเขียนให้เหมือนเป็นบิลธรรมดานี่แหละ ก็ขอชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เขามานะคะ ในกรณีที่เรากินข้าวอาหารตามสั่งร้านข้างทางเนี่ย เราจะทำยังไงให้เราสามารถนำค่าใช้จ่ายตรงนี้มาใช้ได้ วิธีการก็คือมันจะมีใบเสร็จชนิดหนึ่งเรียกว่าใบเสร็จที่ออกแทนผู้ขาย หรือเราจะใช้อีกอย่างหนึ่งก็ได้คือใบสำคัญจ่ายค่ะ เอามาแนบกับรูปภาพของร้านนะคะ แล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์เขามาถ่ายรูปร้านนั้นแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์มาแนบ เขียนราคาอาหารลงไป แค่นี้ก็สามารถนำมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่พักได้ เดี๋ยวต่อจากนี้ลี่จะเอาตัวอย่างมาให้ดูค่ะว่า เอ๊ะ แล้วเราจะสามารถนำรูปภาพหน้าตาแบบไหนจึงจะมาขอเป็นค่าใช้จ่ายในทางภาษีได้นะคะ และรวมไปถึงว่า เอ่อ หน้าตาของใบกำกับภาษีที่ควรจะใช้ได้หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวลี่จะ เดินทางแล้วก็จะขอมาให้เอามาให้ดูกัน ทีนี้ อย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องออกเป็นชื่อของบริษัทด้วยเพื่อที่จะ นำมาใช้ได้อย่างสบายใจนะคะ แล้วอีก อีกส่วนหนึ่งก็คือทาง เราเนี่ยก็จะต้องซื่อสัตย์ในการที่จะนำค่าใช้จ่ายในการเดินทางและที่พักเนี้ยมาใช้จริงๆ ไม่ใช่ว่าไปพักร้อนแบบแบบนี้ <laughs> ไปพักร้อนแล้วเอามาใช้ อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เราก็ควรจะใช้ส่วนที่เกี่ยวข้องกับของบริษัทเท่านั้นจริงๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าหน้าตาของเอกสารที่จะสามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายได้แบบที่สรรพากรอนุโลม รวมไปถึงข้อหารือหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องน่ะมีอะไรบ้างไปดูกันจ้ะ สำหรับกรณีแรกนะคะ ก็คือในกรณีที่ทางร้านเนี่ยไม่ได้ออกใบกำกับภาษีให้ คือไม่ใช่เป็นผู้ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็ไม่มีบิลเงินสดให้เราด้วย เป็นร้านข้างทาง เป็นร้านข้าวแกงแบบนี้ค่ะ วิธีการก็คือให้ฝ่ายการตลาดหรือว่าผู้บริหารที่จะต้องออกไปทำงานนอกสถานที่เนี่ยนะคะ ถ่ายรูปบรรยากาศของร้านมาค่ะ อันนี้ก็เชลลี่ถ่ายเป็นตัวอย่างมาให้นะคะ ว่าเออเราไปรับประทานอาหารร้านนี้จริงอ่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย เรากินตรงนี้จริงๆนะ ในขณะที่เราต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ตามนะคะ ร้านนี้ชื่อเจ๊กัญญาค่ะ เผื่อใครสนใจนะคะ เจ๊กัญญาก๋วยเตี๋ยวต้มยำอยู่ที่หัวหินค่ะ ทางขึ้นเขาตะเกียบ อร่อยนะ เราชอบแหละ เออ สำหรับบิลเนี่ย ถ้าทางร้านไม่มีจริงๆเนี่ย เชอรี่ก็จะจดแบบนี้มานะคะ แล้วก็ถ้าถ้าให้สมบูรณ์เนี่ย ให้ร้านเขียนตัวเลขลงไปตรง ตรงบริเวณนี้ด้วยก็จะดีมากนะคะ คือเป็นการเขียนจำนวนเงินว่าเออเรากินไปเท่าไหร่นะคะ เพื่ออะไร ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ให้เราเนี่ยนำมาเบิกกับบริษัทได้อย่าง สบายใจนะคะ ทางบริษัทก็สามารถนำไปเป็นค่าใช้จ่ายได้อย่างสบายใจ แต่ในส่วนของเบี้ยเลี้ยง อ่า มันจะมีแทรกขึ้นมาด้วยว่าในกรณีที่คุณไปต่างจังหวัดเนี่ยคุณจะได้เบี้ยเลี้ยงเพิ่มถูกไหมคะ เบี้ยเลี้ยงตรงเนี้ยมันคือค่าใช้จ่าย ของส่วนตัว คือได้เป็นรายได้ส่วนตัว เพราะว่าทางบริษัทออกค่าใช้จ่ายอื่นๆให้หมดแล้วถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยไอตัวเบี้ยเลี้ยงที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นถ้าไปต่างจังหวัดฉันจะให้เบี้ยเลี้ยงเธอเพิ่มอีก หนึ่งพัน แยกจากค่าอาหารนะ แบบเนี้ย แยกจากค่าอาหารและที่พักเนี่ย นั่นหมายความว่าเบี้ยเลี้ยงตัวนี้เข้าข่ายของมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง ถือเป็นรายได้ของบุคคลนั้นนะคะ ซึ่งเป็นพนักงานบริษัท ถ้าไม่ใช่พนักงานบริษัทก็จะเข้าข่ายของ สี่สิบ วงเล็บสอง นะคะ เขาเรียกว่าเบี้ยเลี้ยงในการทำงาน ตรงจุดนี้ก็จะต้องนำไปรวมเป็นรายได้ในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของบุคคลนั้นด้วยค่ะ ทีนี้หลังจากที่เราได้ภาพบรรยากาศของร้านรวมไปถึงบิลเงินบิลที่เราเขียนมือทางร้านเขียนมือแบบนี้แล้วนะคะ เราจะต้องขอเบอร์โทรศัพท์หรือนามบัตรเขามาด้วยเพื่อเอามาแนบ แบบนี้ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ต่อไปเป็นของภายในและเราจะออกเอกสารยังไงเพื่อเอามาคู่กับรายการที่เราได้ถ่ายรูปมาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเอกสารภายในนะคะ หน้าตาแบบนี้ก็คือใบสำคัญจ่ายที่ทางฝ่ายการตลาดเนี่ยได้มาเบิกเงินกับทางบริษัทนะคะ บริษัทก็จะออกเป็นใบสำคัญจ่ายเนี่ยแนบกับเอกสารที่ทางฝ่ายการตลาดนำมาให้ เช่น ค่าน้ำมัน ค่าทางด่วน ค่าที่พักนะคะ หรือว่าจะเป็นค่ากินต่างๆที่เขาได้ไปในหนึ่งโปรเจกต์นี้กลับมานะคะ เอ่อ เอกสารที่จะเอามาแนบเนี่ยอันนี้เชอรี่ใส่ยอดเงินเอาไว้เนี่ยแค่ในส่วนของที่เชอรี่กินอาหาร แต่ความจริงแล้วอาจจะมีมากกว่านี้นะคะ อย่างเช่นค่าที่พักใช่ไหม ค่าทางด่วน ค่าน้ำมันต่างๆ ดังนั้นเนี่ย ในส่วนต่างๆตรงนั้นถ้าขอใบกำกับภาษีมาถูกต้องก็คือจบเลย สามารถใช้งานได้ แต่บริเวณที่อยู่ของเอกสารที่เกิดขึ้นเนี่ยควรจะต้องใกล้หรืออยู่ตรงจุดที่เป็นเป็นทางอะคือมันควรจะอยู่ในทางเดียวกันของที่เราไปทำงานจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ว่า เออไปทำงานที่กรุงเทพแต่ว่าไปขอบินที่เชียงใหม่มาเงี้ย มันก็ไม่ใช่ปะ เออ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องดูความสัมพันธ์ของเอกสารด้วยนะคะ คือเป็นไปตามจริงจริงๆ หรือว่าเอ่อผู้บริหารไปเดินทางไปต่างประเทศ ไป รียกตัวอย่างอย่างเช่นไปกัมพูชาอ่ะไปกัมพูชาที่อยู่ของ ใบใบกำกับภาษีหรือบิลที่ออกให้ของโรงแรมก็ควรจะต้องเป็นกัมพูชานะคะค่าตั๋วเครื่องบินก็ควรจะต้องบินไปกัมพูชาเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่า บินไปบาหลีแต่ว่าเออเอามาเบิกโปรเจกต์กัมพูชาอย่างนี้เรียกว่ามันมันไม่ถูกต้องคือคือเขาอาจจะไปโปรเจกต์อื่นแต่ว่าเราควรจะแยกกันให้ชัดเจนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอกสารที่ ในกรณีที่เราไปค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่พักของเราเนี่ยไม่ไม่มีบิลที่ชัดเจนบางคนบอกอ้าวแล้วฉันขึ้นรถเมล์ทำไงเอาตั๋วรถเมล์มาค่ะนี่พูดจริงนะเอาตั๋วรถเมล์มาเบิกเพราะว่าเออเราถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของเงินนะเราลองนึกภาพนะคะในกรณีที่เราเป็นเจ้าของเงินเราเป็นเจ้าของบริษัทเนี้ยพนักงานออกเดินทางไปทำการตลาดให้เราหรือไปไปไหนมาก็ตามเพื่อทำงานให้แก่บริษัทเนี่ยเขาไม่มีบิลมาเบิกแล้วเขามาบอกปากเปล่าว่าเออฉันทำแบบนั้นแบบนี้เป็นคุณคุณจะให้เงินเขาไหมดังนั้นเนี่ยสรรพากรหรือว่าตามกฎหมายเราก็คิดแบบเดียวกันนะคะว่าก็ถ้ามันมีเอกสารมายืนยันว่าเออคุณจะเบิกเงินเท่านั้นเท่านี้ก็จบค่ะทางบริษัทก็สามารถนำไปเป็นค่าใช้จ่ายได้อันนี้ก็คือเป็นในกรณีที่ไม่มีเอกสารสำหรับเอกสารเพิ่มเติมที่จะเอามาร่วมแนบในค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่พักได้เนี่ยชิลิก็ได้ รวบรวมให้ดูด้วยตรงจุดนี้อ่ะอันนี้ก็คือ เป็นบิลค่าทางด่วนนะคะมีค่าน้ำมัน ถ้าเกิดว่าค่าน้ำมันเนี่ยเป็นไปได้ก็คือให้ออกเป็นชื่อของบริษัทไปเลยนะคะแล้วก็เลขทะเบียนรถยนต์ในกรณีที่ขับรถไปทำงานเนาะ มีทะเบียนรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ของเซลล์ผู้นั้นที่นำมา ทำสัญญากับบริษัททำจดหมายหนังสือยินยอมให้บริษัทได้ใช้ประโยชน์แล้วด้วยนะคะก็จะมีความสัมพันธ์แน่นหนามากยิ่งขึ้นในการที่จะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินอ่ะอันนี้ฮิลลี่ไม่มีใบให้ดูนะแต่ว่าทุกท่านก็คงจะทราบแหละสามารถขอใบกำกับภาษีจากทางสายการบินได้ ในกรณีที่ไม่ได้ขอใบกำกับภาษีไว้นะคะก็สามารถใช้สำเนาตั๋วเครื่องบินได้ค่ะ โดยในสำเนาตั๋วเครื่องบินเนี่ยนะคะก็จะต้องระบุเวลาบินวันที่แล้วก็สถานที่ที่เราบินไปนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับโปรเจกต์ที่เขาไปทำงานจริงๆต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของใบสรุปหรือตารางกระทบยอดที่ฮิลลี่ทำเองเป็นการส่วนตัวนะคะ เพื่อสรุปว่าเอกสารแนบที่มีมาเนี่ยที่ทางฝ่ายการตลาดเขามาเบิกเนี่ยมีรายการอะไรบ้างที่จะเรียงลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่เรียงไปเลยนะคะแล้วก็อันไหนมี แวต อันไหนไม่มี แวต ลี่จะใส่อย่างชัดเจนตัวที่มีภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยลี่จะลงเป็นภาษีซื้อไม่ขอคืนนะคะส่วนตัวไหนที่ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มลี่ก็จะ ใส่เข้าเป็นฐานโดยนำมาเป็นค่าใช้จ่ายเต็มจำนวนเลย สำหรับท่านใดที่อยากจะใช้ตารางแบบนี้ไปเพื่อคุมยอดของตัวเองนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าอยากจะได้ตัวอย่างที่เป็นแบบฟอร์ม Excel เนี่ย ก็สามารถส่ง ไลน์ เข้ามาที่ ไลน์ Official ของลี่ได้นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้เพื่อให้ลี่ส่งอีเมลให้ก็ได้ค่ะ เรามีตัวอย่างให้ สำหรับวิธีการบันทึกบัญชีตามตารางสรุปยอดที่ชิลลี่ได้บอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ ที่จ่ายเป็นเงินสดให้แก่ฝ่ายการตลาดนะคะ เราก็จะเดบิตค่าใช้จ่ายในการเดินทางและที่พักนะคะ เดบิตภาษีซื้อไม่ขอคืน แล้วก็เครดิตด้วยเงินสด ง่ายมากเลยค่ะ วิธีการบันทึกบัญชีของเรา
เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมสำหรับการเตรียมเอกสารให้ถูกต้องเพื่อนำมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายในทางภาษีของบริษัท ชื่อค่าใช้จ่าย เดินทางและที่พักก็เราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะ ตัวอย่างก็จะมีที่พัก มีร้านอาหาร ร้านที่ออกใบกำกับภาษีได้ ร้านที่ไม่สามารถออกบิลให้เราได้ ร้านที่ออกบิลเงินสดก็ได้ เราก็แนบนามบัตรมาได้ด้วย ดังนั้นต่อไปนี้ทุกท่านก็จะสามารถทำได้อย่างถูกต้องโดยที่นำมาเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้อย่างสบายใจแล้ว เอาไว้คราวหน้ามีคำถามเข้ามาใหม่ๆลี่จะมาตอบคำถามในเรื่อง ต่างๆให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมไปถึงหาข้อมูลที่ถูกต้องมาให้ด้วย วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เชลลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ